สวัสดีครับผมสวัสดีเอฟซีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับผมเนาะ
นี่ยังยังอยู่เรื่องนี่ มาหน้าอยู่อีก จำหน้าแล้วนี่ที่ไม่เห็นเลยอ่ะ
เอาเข้าตรงตรงพ่อคำ หาสองตรงตรงเลยพี่น้อง เนาะผีส่วนไปเล่นไฮโล เนาะเข้าห้าสองเนาะพี่น้องเด้อเอามือนี้มาตามให้พี่น้องเนาะ ต่องวดเลยพี่น้องเด้อรอติดตามไปพร้อมกันครับ
ต่องวดที่ผ่านผ่านมา
เออ
อ่าสวัสดีพ่อคำครับผม
เออ
เอา
สวัสดีครับพ่อไหว
ครับครับผม
ผู้นี่ชื่อว่าไงล่ะ
เออ
อาจารย์แหลครับผม
จันแหล่ครับ
คร
อ่า
เจ๊เอี้ยงชาแนล
ับสวัสดี
อ่า
อืมครับผม
สวัสดี
ครับผมขันแรกก็ เอฟ ซี เพิ่น
ฮะ
ฝากมาให้
เต้
อ่าครับผมอ่า
โอ
โอ้มา
ครับ
้
หอดอะไรกันเลยตัวนี้
ผม ครับผมอ่า
อ่าอ่าได้โยได้โยพี่น้อง
ได้อยู่ครับยังได้อยู่เพราะว่าโอ้ยเม็ดเดียวป่านนี้บ่ได้น้ำจังไดว่าซั่นว่า
อ่าโอ้โถเคาะเลย
เออ
เฮ้ยไม่หยังพอจะได้หัน
อหย่างอะไรอยู่ในหัน
โอ
โอ้้
อืม
พี่น้อง
ของขลังเพิ่นพี่น้อง
ของขังเราตัวเยอะอยู่ในหันนะ
โอ้โถเอาไว้ให้พร้อมเออนานครับ
ผู้ผู้ให้โชคให้มัน
เอฟ ซี ครับผม
แค่หน่อยปูสันละวะ
เออ
บอกว่าหาสองตัวเดียว
เออ เออ อืม
เห็นแค่หาสองตัวเดียว
เปิดออกแล้ว
เปิดฝาออกมาแล้วพี่น้อง
หกขาย
หกเสีย
เออมีจะหาสองตัวเดียวโคโล
เออ
ก็เลยหาจับหาจับเสียเอา
อืม เออ
เออ
เท่านั้นเนาะเป็นว่า
เออแมนแมนอืม
ครับผม
ผมก็บอกว่าที่คนนั้น ที่ไปบอกเลขบอกหวยบอกไปหันไปนี่
ครับอืมอืม เออเพิ่นก็เลยแข่งว่า
เอาตัวนั่นตัวนี้ผมเอาแต่เห็นแต่ตัวจ๊ะจ๊ะ
เออ
อ่า
อืม
อืม
อันนั้นคือเฮือนเพิ่นบ่พ่อคำ
อืมไม่หยังพอ
มีหยัง
ของแก่ผมเลย พญานาค
โอ้พญานาค
โอ้พญานาคโอ
โอ้โห้ อืม
เพิ่นมานอนดำหน้าพี่น้อง
เออ
นี่
เป็นบ้านปู่พญานาค
นี่
อันนี้เต้าไก่แห้งครับ
โอ้
โอ้โตไตแห้ง
แม่น
อ๋อ
ต้องน้อยใจแห้งแล้ววะ
เต้าไก่แห้ง้
โอ
ของดีพี่น้องของดีเรา
อืม
ของดีของดี
ไหลเลย
เดี๋ยวนี้ยังจะหากบ หากบไก่แห้งอีก
โอ้
นี่ล่ะนี่ความฝันเด้นี่
ครับอืม
อืม
เขาจะคิดว่าอันใดบาทเหนียว
อื
โอ้ เอาอันนี้งวดที่ผ่านมาก่อนให้
ม
เอฟ ซี เบิ่งก่อนพออืมเพราะว่า
อ่ะ อ่า
งวดที่ผ่านมานี่เข้าเม็ดเดียวตรงๆ
อ่าบางคนก็อาจจะบ้านเห็น
เอา บ่บางคนอาจจะบ่เห็นครับ
อ่า
เอฟ ซี ครับนี่งวดที่ผ่านมานะครับเด้อ
ครับ
อ่า
ห้าสองเม็ดเดียวแต่ว่าเห็นเนี่ยเห็นหาสองเม็ดเดียวเพราะว่ามาขยายออกหกสองหาหกหาซื้อ
อ่า
แต่ว่าตัวคนเห็นเปิดออกแล้วปุ๊บนี่ มีแต่หาสองตัวเดียว
อืม
จักแม่นบ่แม่นล่ะครับ เอฟ ซี ครับผมอืม เอา
เห็นแต่หาสองพี่น้อง
ครับเห็นแต่หาสองตัวเดียวเพราะว่าเพิ่นคำเว้ากันคือคำแรกคือว่าหกหาสอง
ครับ
อ่าแต่ว่าบัดเปิดออกแล้วนี่เปิดฝาของเขาออกแล้วนี่มีอยู่สองตัวคือหาสอง
หกหาย
อืม
หกหาย
เออ
อืม
มันได้หาสอง
ครับได้หาสองตัวเดียวครับ
เหลือแต่หาสอง
อื
ครับผมอ่า เอาบัดนี้
ม
รอบนี้
พ่อบัดนี้ฟังว่าไปบวชไปท่องอีหยังก็ว่า
ว่าไปไปบวชจังจังได้ยังว่าอย่าง ปานี
เออ
ติตามีเพราะนะ
เออ
เอาคือวางซะ บอก
เออ
ลงแล้วก็จะว่าปานาติตาเวรมณีสิกขาปะทังธรรมะธรรมะ
เออ เออ
อืม
ตามิเออวะ
เออเออ
อืม
อันนี้ยังไง
โอ้รับศีลเพิ่นน่ะนะ
ไปไปบวชไปคือคือไปบวชไปไปให้เนี่ยออกกันแหม
อืม เออ
ให้พรให้พรให้ให้ศีลไม่ออก
โอ้ให้ให้ศีลให้พรไม่ออก
ครับ
เออเออ
ก็ลงปากมาวางนั่น
เออ
อ่า
มันเป็นไปได้อยู่ที่ฉันนี่
โอ
เอาบวชไม่บวชไม่ทอง
้ เออ เออ
พอได้
ทองมันได้
เออโอ้
พอได้คล่องด้วยพอ
ฟังว่าไหน
เออ
อ่า
หมดไหม
บอกก็คำที่จริงอยู่ปานาติตาเวรมณีสิกขา
เออปานาติปาตา
รมณีสิขังปะทังสัมมาทิยามิ
อืม
เออ
เออ
อืม
อันนี้ปานาติตามิเออ
เออ
อ่า
ปาปานี
เออ
นี่ยังว่าไปยังที่เนี่ย
เออื
อ มเป็นสันติ
ปาปาปานี่ปานี่มัน
ได้เป็นโตเป็นเตอว่าบาดนี้ก็ว่า
อ่า
บ่บ่เป็นโต
อืม
บ่เป็นโตแต่ว่าที่ที่ขยายให้มันก็
อ่า อ่ามีในใจอยู่
อืม
ปา
อ่า
บ่บ่ทันแสดงออก
เออ
ให้ให้มันใกล้มือกัน
อื
อ๋อ
โอ้เจ้าคือมาบอก
ม
มันใจมือกันตีเจ้าคือบอกไปแล้ว
เออ
ลูกค้าตัวแดงใจวายพุ่น
แน่
เออ
นี่นี่
แน
อำอะไรเนี่ย
่
อันเจ้า
พ่อ พ่อก็ได้
เออ เออ
อืม
ตัวเดียวตัววัดตัวแดงใจไปเปล่า
เปิดบ้านรถพ่อ
ว่าซื่อๆแต่ว่าท่านบอกเมีย
ให้เพิ่นไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลจ้ะ
กูได้แล้วตัวแดงใจวายเลยแล้วว่า
เออ
เออบอกมารถพ่อ
บ่บอกเมียเลยแม่
อืม
อืม
คุ้มถามกันอยู่หมดเช้านี่
อาแดงกับแดงกันละให้เอฟซีเพิ่นได้โชคได้
ว่าดีพระเจ้ามาก
เออ
มานำงวดนี่
ให้เพิ่นหาในตะเวน
เออให้เพิ่นไปหาฟ้าวไปหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้
อืม ได้คือได้
เออ
อ่ำเลย
อืม
ปานี
ปลากระแปดจ้ะ
สะกดเอาที่
เออ
อ่ะ
ปอปลาเป็นยังวะที ไม่ยังไง
อืม อ่ะ
ตัวช่วย
โอ้ตัวบ่ไปยังไอ้แบ่งปันกันพ่อ
แบ่งปันกัน
เออ
แบ่งปันได้ก็คือได้อ่า
ให้เพิ่นไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลจ้ะ
เออ
เนี่ยให้เพิ่นเฝ้าไปหาหยิบจับเอา
ฝากไปหาไว้
มันไม่ทีมันเราว่าท่านเดี๋ยวเขา
เอาเฮาก็จะมาตามให้อยู่
เออเออถือว่าตามเรื่อยๆอยู่อืม
แม่นโค้งสุดท้ายเขาก็มาตามไหม
เออเพราะว่าไม่ย้ำกันครับอืม
มันก็เอาแล้วฝันอีกเนาะ
อ่า
เพราะว่าเราบอกกับข่อยอยู่แต่ว่าเราบ่ทันได้บอก
คืออ่าร้อนร้อน
ตามไปอืมเอา
สามตัวแดงจึงคือสันละวะพี่น้องเอาไปลุ้นกัน
อืม
หาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไปก่อนพี่น้อง
โอ้
เอฟซี
อ่า เอา
ครับ
เป็นจังไดพ่อ เปิดเลย
เออ
อ่า เอาผู้ใดที่ติดตามพ่อค่ำได้เพียงเด้อได้โชคได้มานำไปอย่าลืมคิดฮอดเพิ่น
ครับ นี่แหละเงื่อนหลังนี่แหละเงื่อนโศกเงื่อนมัน
อ่า นี่ละนี่ละ
เออ
อืม โอ้เตา เอีย
โอ้เป็นเต้าแห่งทั่วบ้านแล้วเนาะ
อืมเตาแห้ง
แม่น
อืม
อ้าว
มันลุ้นกันพี่น้องเอฟซี
ลุ้นระทึกลุ้นระทึกครับ
ตัวใดสิขึ้นก่อน
อ่า
อ้าวครับเอฟ
อ่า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 
ซี ครับผม สาธุสาธุครับ เอฟ ซี ครับ
ขอให้ได้มาตรงๆ อืม
เอออยากฟังแต่บ่ทันฟัง เขาบ่บอกไปมักง่าย
อืม
โอ้ อืม อ่า
โดนไปโดนบ่โดนก็ จะเป็นตัวพี่ตัวน้องเด้อ
อืม
อ่าให้เป็นแนวทาง ไม่ว่ากัน อ้าวลอง เขียนแล้วเขียนแล้ว อ่าเอาเลยพอ
โอ้มีอยู่มี
แพงไปล่ะ
มีอยู่มีอยู่พี่
อ่ามาจัดมาท่านเลย
อืมได้ละ อ่ะ
อ่า
ได้แล้ว
อ๋อ
ตัวนี้ โอ้โห
ได้แล้วแล้ววะ
หลายข้องหลายเขียนพวก
หลายข้องนะดิเอาสั
อ่า
อยากบอกมาให้เลยสิ
เออ
เอา
อันนี้ ความฝันเมื่อคืนนี่ก็
มา
ได้คืนเดียวแก้ให้แล้วบัดบัดนี้ จังจังว่ากันมาอีกเด้อจัง
อ่า
ฟังบัด
เออ
เลาะขอนที่แก้ง
ครับ
ฝันว่า เอาสร้างไถหน้าไหม
โอ้
โอ้โถ โอ้สร้างมาไถหน้า
เออไถหน้าเนี่ยไถหน้าตรงนี้
เอออยู่นี่นะวะดิ
ดำหน้ากำลังดำหน้าอยู่นี่
อ่า เอาสร้างมาไถหน้า ใส่ผานบักไงบัก
โอ
อืม้ ขี่ไถลมเบะเบะเบะสร้างยาง้
โอ้โอ
บึง บึงสร้างคือขั้วนี่แหละแต่ว่ายังยังเป็นสร้าง
เออ
อืม
อ๋อ
อืม
อย่าง เด็ก
อืม
เออ
แล้วบอกว่าเจ้า
อืม โอ้เอาสร้างมาไถหน้า
สร้างไถหน้า
โอ้
ตายลูกก็ บ่มีไอ้ตี
โอ้
สร้างสร้างมัน
เออ
คือจังบ่บ่มีบ่มีห่วงเงาเด้
เอออืม
บ่พ่อ ผมบ่มีซ้ำนี่ว่าซั่นว่า
ที่สร้างว่า
ปากปากปากมันนั่นงำงำงำ
เอาง่วงอ่า ง่วง
ปากของมันแต่ว่าแต่ว่าห่วงเงาบ่มี
อ่าอ่า
เออ
โอ้ครับผมอ้าว
บ่ พ่อผมบ่มีหรอกซ้ำนี่
เออ
พ่อ เฮ็ดหน้าใกล้แล้วแล้วว่าซั่นว่าสร้างว่า
เออ เออ
อืม
อืม
เรารอใกล้ๆจังมาเบิ่งอีกหาเราฝันใหม่อีก
อืม
สร้างบอกกับผม
อืม
เออ
อ่ะ คนบ่มีก็เอาไปเรื่อยๆเดี๋ยวมืออื่นมือหื้อก็สิแล้วก็สิหมด นี่แหละกำกำกำมองได้เหลือนี่น่ะ
โอ้ที่เหลืออยู่นี่
อ่า
เออ
อ่า
มือสองมือก็สิแล้วแล้วนี่
เอออืม
สร้างกันเลยมาไถซอย
เออ
โอ้ อ๋อสร้างไงมาไถหน้าซอย
เออสร้าง
ก็จักนี่แหละนี่ความฝันของผม
อืม
ครับผม
ผมจะว่ายังไงบาท
อืม
อ่า
เหนียว
อืม
สร้างกระเก้า บ่ หรือพอว่าแนวไหน
อืม
อย่าพอปาก
อืม
เอาลูกว่าจังไดยังมามาเฮ็ดใส่พ่อ
อืม
ถือตัวพ่อ
โอ
อืม้
ดูหน้าตาพ่อ ใกล้จะที่ตายแล้วสั
โอ
โอ้สร้าง
้
สร้างว่า
ว่า
สั่งว่า
เมื่อยทีมันเมื่อยเนาะธรรมดาละเฮ็ด
เออ
ใกล้ที่ตายแล้ว
เออ
อยู่อีกใบบ่โดนก็สิตายแล้วยังว่าอีกอยู่ สร้างไว้ผมนะ
เออ
อ่า
เออเออ
เออ
เอา มึงจะมาหยอนหยันกูสิมึงหนีไปทางไหนก็ไปเด้อว่าทำดอก
โอ้โท
ให้ให้ทำบุญแล้ว
ให้สร้างมาเนี่ย
อ่า
อ่า
เออ
บ่ไปใส่มาใส่
เออ
นอนนั่นคือจังไงขั้วนอนน้ำเนี่ย
เออ
นอนเหรียญน้ำ ก็ไปอาบน้ำไปดีดไปหยังอาบให้
เออล่างให้
ทำความความสะอาดเลย
อาบ อาบน้ำให้สร้างวะเถอะ
แม่น
อื
อืม
ม
นี่แหละนี่ความฝัน
อืม
อืม
อ่า
ที่วันศีลเด้นี่เฉพาะวันศีลเด้นี่
อืม
อืม
แต่ว่าที่ที่ให้ตีเป็นเลขเป็นเบอร์นี่ ที่ว่ายังไงระบาดเนี่ยเอา
โอ้อยากแบบบันเอาตัวเอา
อืม
อ่า
ตัวเห็นแดงนี่ครึ่งเดียว
คือว่าแดงจะคือพ่อเอาเขียนให้บ้าง
เอาน้ำพรนี่แหละเอาน้ำพรนี่ละ
เออ เออเอาตัวแดงนี่ครึ่งเดียวแล้วอืม
อ่าผู้ฝันนี่แหละผู้ให้หมานนี่ละ
เออ
เอาตัวอื่นบ่นั่นดอกพอ อ่าเอาน้ำพอนี่ละ
แม่น กัน
มันนี่
มันก็เป็นสั่น
เอาเอา เอาความสร้างเด้อ
อืม
อืม อืม
อืม
โอ้
เอา เอามาแล้วพี่น้องนี่มาแล้ว ถูกแล้วว่ะถูกถูกแน่นอนแล้วว่ะ
โอ้เน้น เน้นสองตัวเจ็ดเก้า
โอ้
เก้าแปด
โอ้ ติ๊ก สองโตพี่น้อง
ติ๊ก ติ๊กไว้แค่สองตัว
อ่า
อันเก้าหนึ่งกับเก้าสามสร้างเว้าบ่ สร้างเพิ่นเว้าเด้
สร้างบอกเลยว่าสันว่า
โอ้ปวดอ่ะโอ้ย
ตีคิวเลิกเลยพี่น้อง
เออ
สร้างบอกว่าติ
สร้างบอกเก่าหนึ่งกับเก่าสาม ควบสร้างเพิ่นอันนี้เพิ่นบ่เว้า
อืม
อ่ะบ่บอกบ่ว่า
บ่บอกเออ
ก็สิมีเจ็ดเก้าหกแปดสี่ห้า
อืม
อืม
เก้าหนึ่งเก้าสาม
เออแล้วอืม
ตัวสร้างบอกเก้าหนึ่งก็เก้าสามพี่น้อง
อืม เลขเก้าเด้อครับเด้อบ่แม่นเลขเจ็ด
เออแม่ง
หัวมันบ่จูกัน
แม่งหัวประตูกัน
โตวงกลมเลย
เก้าสาม
เก้าหนึ่งกับเก้าสาม
เก้าหนึ่ง
อืม
แล้วก็วง
เจ็ดเก้า
กับ เจ็ดเก้าอืม โอ้
วงหมดทุกตัวตัวใดเน้นลง
สี่หางขอหลอก
เออบอกว่าได้ออกทั้งบนทั้งล่าง
ออกทั้งบนทั้งล่างเลย
เออ
วันนี้ก็บอกว่าได้
เอองวดนี้บอกว่าได้คือสองตัวนี่
งวดนี้ก็บอกว่าได้อีกแล้ว
คือชุดนี้เราบอกว่าได้เลย
บอกว่าได้จะเบิ่งเอาพี่น้อง
เออเบิ่งเอา ของพ่อคำคนที่เป็นมา
ของพ่อ
ออก
ลักษณะ
คำพี่น้อง
ทั้งบนทั้งล่างให้เรา
นี้อืม อืม
อืม อื
อ่า
ม
เนี่ย เห็นชัดแต่เนาะ บ่ต้องขยายความไปอีก บ่ต้องไปแปลบ่ต้องไปเขียนใหม่อีก
บอกว่าได้ครับเขียนว่าเขียนในเบิ่งเอา
อ่า อ่า
คือ
อ่ะตอนนี้พี่ครับ
พี่น้อง
บาทนี้ก็คือพุ่นละรอสิออกพุ่นละค่อยติดตามเบิ่งไหม
ผม
เออ
ตามโค้งสุดท้ายอีกรอบครับพี่น้อง
อืม
โค้ง
เอฟ
อืม
สุดท้ายบ่ค่ะ
ซีครับ
อ่า
คือบอกว่าอะไรบอกว่าอะไร
อืม
อืม
เพราะมัน ผิด
โอ้
อ่ะ
เฮาเป็นดูเพิ่นเคยสัญญาไว้ว่า
เราสิบอกจังซี่โลดคันเราสิบอก
บอกบ่ได้
อืม
ครับเคยสัญญาไว้ตั้งแต่ไหนแต่ไรว่าโตที่เว้าบ่ได้เพิ่นก็บ่เว้า บ่ให้
อ่าพี่น้องเนาะ
ขยายความไปเลย
สำหรับพ่อคำครับ
ครับ คืนวันพระ นะครับเนาะเอาคืนนั้น